สวัสดีค่ะ เจอกับ Arichannel นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของเนื้อหานะ ที่มี ข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็มีสาระนะ ก็นำมาแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะคะ ให้ มีกลเม็ดเคล็ดลับง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะเสนอหัวข้อในเรื่องของ ห้า เคล็ดลับพร้อมกลับมาทำงานนะคะ หลังเราหยุด งานนะ หยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองวีคเอนด์ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์งานแบบ หยุดปีใหม่นะคะ หยุดอยู่บ้านนะคะ กับครอบครัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานเนี่ย เราจะมีโมเมนต์หลายๆคนเนาะ ก็จะมีโมเมนต์ว่า เฮ้ย ความรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกนะ มันยังไม่พร้อมนะ ร่างกายยังไม่ตื่นตัวอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยมีเทคนิคนะคะ ง่ายๆนะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะ ที่ อยากต้องการความฟิตพร้อมนะคะ กลับไปทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะ ก็อยู่มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะ เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะเพื่อนๆ คำว่าพักผ่อนให้เพียงพอก็คือหนึ่งแหละนะคะ ต้องนอนอย่างน้อยนะคะ วันละ แปด ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ สิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าหนึ่งร่างกายเราจะ มีการเพิ่มพลังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ energy อะไรเนี่ยมันจะกลับขึ้นมานะ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่เราทำได้นะคะ ง่ายๆนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง วางแผนการทำงานวันแรก เพราะอะไร ตัวเนี้ยถ้าหากว่าเราทำได้ก็คือ เช่น ควรไปถึงที่ทำงานให้เร็วขึ้นนะ อย่างน้อยเนี่ย สิบห้า นาที อันนี้ก็จะเป็นการ prepare ตัวเองหรือว่าเป็นการ เหมือนเหมือนกับเตรียมตัวเนาะการทำงาน ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ถึงจะ จะ แปดโมงครึ่งแล้ว หรือว่าจะถึง deadline ของเวลาทำงานแล้วเนี่ย พอไปถึงปุ๊บนั่งทำงานปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ความพร้อมมันก็ยังไม่มีเนาะ ทีนี้เนี่ยเราควรที่จะปรับนิดนึงนะคะ ก็คือควรไปถึงที่ทำงานก่อน สิบห้า นาทีนั่นเอง ข้อที่สาม เริ่มต้นการทำงานด้วยความสดใส ทำอย่างไรนะคะ เริ่มจากการตื่นมาทำสิ่งที่ชอบนะคะ อาจจะ เปิดเพลงคลอคลอนะ คลอเบาๆนะ แล้วก็ดื่มกาแฟหอมๆก่อนไปทำงาน อันนี้ก็คือ เป็น หัวข้อเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันแฝงด้วยพลังที่พร้อมกับการทำงาน แน่นอนนะคะ ข้อที่สี่นะ จัดระเบียบการทำงานนะคะ ให้เข้าที่ นะคะ ด้วยการทำ to do list นะคะ ก็คือเราจะทำอะไรก่อนหลังดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เทคนิคง่ายๆเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ปรับทัศนคติในการทำงานให้สนุกนะคะ เช่น ค้นหาเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวัน ทำแล้วให้สำเร็จนั่นเอง อาจจะเป็นแบบว่า เฮ้ย วันนี้เราจะต้อง เอ่อ เคลียร์งานตัวนี้ออกให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะ เออ เราจะ อ่า ขจัดงานอะไรที่มันคั่งค้างนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จใน ใน ในแต่ละวันนะคะ เป้าหมายเล็กๆ อันนี้ก็คือขยับมาเริ่ม เริ่มจากเล็กๆก่อนนะ อันนี้ก็คือจะช่วยส่งเสริมนะคะ ให้ body เรานี่แหละร่างกายเรานะคะ พร้อมแล้วก็เหมือนพอทำสำเร็จแล้วมันจะมี energy มีพลังเพิ่มขึ้นในการทำงานวันต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับเทคนิคนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพื่อความพร้อมของเรานะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
Deep within,
แล้ว คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับเทคนิคง่ายๆนะคะ
here we go. But somehow I'm caught in the middle.
ในหัวข้อต่อ ไปนะคะ
Is this the end
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
before we've even begun?
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above.